มันขึ้นตรงไหนนะตรงนี้ อ๋อตรงลานนั้นไงปะ
ลานประหารเลย
เธอกวนอู ลุมาแบบกวนอู
ให้กวนอูแบก
อุ้ยเขาทหารลาบทั้งนั้นเลย
แล้วม้าเราวิ่งเข้าไปอะไรตรงนั้นตรงบีแถวนั้น มันโหดอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
รอดไปแจกแล้วคนนั้นน่ะจริง
ใจแม่งถึงว่ะ
มันตรงไหนนะครับผมหาทางขึ้นไม่เจอ สวยครับ
ตั้งเงี้ย
นั่นไงแจกแล้วหนึ่งคนบอกแล้ว
ฟุกยิงแล้ว
เฮ้ยเรา save ของเรานี่แหละ
มันขึ้นตรงไหนนะครับคุณตัวลานแคบ
นี่ยังไม่ขึ้นมาอีกฮะเนี่ย
โอ้ยธนูอยู่ทางขวาบนไปทางขวาได้ไหม ขวาตีธนู
กำลังไปเก็บธนู
ไอ้วัดขวามือขวามือมีม้าขึ้นมาเห็นปะ
ขวามือเหรอ
ตรงแผนที่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงแผนที่ดูแผนที่
อ๋อโอเคโอเค
เข้ามาแล้ว
ๆมันมาแล้ว
ธนูโดนธนูโดนธนูแตก
โอ้ย รักไปด้วย เจ้าช่วย
มันก็ออกยากอยู่ผมไล่แทงอยู่
ก็เลย
เอ้า มันเข้าจากข้างหน้านุ่น ที่แตกอะ
เข้ามันเข้ามันลูกน้องเข้ามัน
มันอยู่ข้างซี
เข้ามาลูกน้อง
ผมก็แตก
เข้ามา นั่น
เอากวนอูอ่อนกวนอูกวนอูกวนอู
มาติดม้า
ตกมาตกมาแล้วกวนอูตกมาแล้ว
ไม่ให้เธอไปรู้จักไหมกวนอูไม่ให้เธอไป
เจอลาอีกตัวหนึ่ง
เจอหลาดมาแล้วครับเจอหลาดมาแล้วอ้อมมาแล้ว
เออ
เจอหลาดอ้อมเข้ามาแล้ว
แตก
เจอราดน่าจะไปทิ่มธนูเราอะที่อยู่ข้างบนอะ
ที่ธนูไปที่ธนู
ให้มันทิ่มได้เว้ยแต่ว่าห้ามให้มันออก
นี่แน่รู้จักเตียวหุยไหมรู้จักเตียวหุย
นี่ไง ไม่ให้มึงลูกน้องมึงออกแล้ว
คุณเจลาดรู้จักเตียวหุยไหม
ทุบซะ
เจลาดไม่รู้จักเตียวหุยใช่ไหม
ไปธนูยิงไป
นี่เราต่อให้นะ เกมนี้เราต่อให้นะมีคนไปแจกตั้งหนึ่งคน
เบลล่านี่ไงเบลล่า
ง้างสาย ยาวๆหน่อย
ไปเบลล่าไปเบลล่า มาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วคุณเบลล่าไป
เฮ้ย เป็นก็ ด้วย
มีคนจะขึ้นมาล้วงธนูเว้ยฝั่งซ้าย
เบลล่า
กอฟฟี่กอฟฟี่
ซ้ายใน minimap นะ
นี่นะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
กาแฟมาแล้วกาแฟมาแล้ว
กอฟฟี่มันขึ้นมา
เออโดนผมไปแทงแล้วตายกาฟี่มึงอะไอเด็กขี้อะตาย
อ้อมอ้อมอ้อม
<laughs>
ผมตามให้อยู่
เรียบร้อย
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไหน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  ผมช่วย
หมดหมดหมด
เออ ให้เขารู้ว่า
ไอ้แล้วฮีโร่ไป
ในคลิปเราก็โหดเหมือนกันความจริงก็เราก็โหด
ไอ้ฮีโร่ไปไหน
ข้างล่างทีนี้ข้างล่างไปบีต่อ
เบลล่าเขาวิ่งลงไปอยู่นะ
อ๋อ
ช่วยเบลล่าก่อนเร็ว
เขาเก็บ5-1ได้
คุณต้นไปช่วยเบลล่าเร็ว
ช่วยตัวเองไปก่อนตอนนี้
เออ
เห็นบ้างนะเบลล่าบวกนะไปดิ
ไป
ไปอยู่
ทีนี้ ก็อยู่
เป็นจอมพลเนี่ยนะ
ไปเลยไป
กวนอู
เฮ้ยมีมา
เบลล่า
ต้องลงแล้วครับไป
แล้ว โอ้ยเราเจอเตียวหุยล้างไฟแล้วเราไม่ยอม
ส่งผม เพื่อน มาแล้วครับผม ไม่แตกให้มันรู้ไป
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
นี่ไม่แตกให้มันรู้ไป
เออ
คำรามด้วยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แน่เหลือเตียวหุยล้างไฟสวยใช่ไหม
ไม่แตกให้รู้ไป
skill สวยใช่ไหม
อุ๊บหัวแตกไป
นี่
ไหนใครแอบไหนใครแอบ
อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอีกคนนึงมั้งธนูเห็นแวบ
หมดแล้วเรียบร้อยล่วง
ๆนั่นไงโดนใครเก็บอยู่ ว้ามันต้องเป็นตี้เราดิ MVP โถ
<laughs>
มีคนอื่นได้ไงโหดออกขนาดนี้
อืม